มีหลายพันแน่ อันนี้เขาพันก็ขอหนึ่งอันนี้ก็สารเหลือง11อันนี้ก็หอมมะลิ100%ขัดมันแล้วก็อันนี้ข้าวสารเหนียวก็ขอหกที่ผู้อื่นเมื่อสอบมันย่อมข่อยว่ากินแล้ว ดังโด่ง
โลแล้วโลแล้วว่ามีแต่ของดีๆมาแล่ปลาจากละน้องมั่งแล อันนี้ปลาทู่หอมปลากระเบนจุด ปลาตาโต
ตาโต
ปลาคูดคาด
เอาไปเฮ็ดอีหยังทำแกงคั่วพริกก็ร้อยแล้วถ้าทำแกงคั่วพริกไม่เป็นเอาไปทอดก็ร้อยจังหู
เศร้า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  มัวแต่มาเว้ากันจักหน่อยก็บ่ได้แลกของกันพอดีแหละเป็นอันว่าตกลง ข้าวสารข้าวเหนียวรวมแล้ว 32,000 กิโลกรัม นี่มาจากกาฬสินธุ์ เอามาแลกกับปลา 6,248 โลครึ่งพร้อมทั้งกะปิอาหารแห้งที่มาจากระนอง เอามาแลกกัน
ไม่มีภาษามาคั่นกลาง ไม่มีใครมาขวางกั้น ประโยชน์สูงสุดของชาวบ้านในชนบทจึงเกิดขึ้นจริง จากการซื้อขายผ่านโครงการของแลกของ
ข้อยบ่ได้เอามาแลกหยังดอก ข้อยเอามาให้เจ้าซื่อๆ
และแลกได้ แม้กระทั่งน้ำใจ ดีแท็จุดประกายให้สิ่งดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ โดยผ่านระบบออนไลน์ รักบ้านเกิด .com